สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูตอตานเช่นเคยค่ะ นำเสนอนวัตกรรมมาตราตัวสะกดหรรษา ตัวสะกด ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะท้ายคำ หรือพยางค์ที่ทำหน้าที่บังคับเสียงให้เป็นไปตามมาตราต่างๆ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 8 มาตรา ได้แก่ แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกว แม่กก แม่กด แม่กล แม่กบ แม่กอกา มาตรากอกา หรือแม่กอกา คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกด โดยอ่านออกเสียงเป็นสระ เช่น หู ตา ขา ลา กา ปลา เสือ โต๊ะ ตู้ จำปี ประตู ทั้งนี้แม่กอกาเป็นหนึ่งในมาตราไทย แต่ไม่ถือเป็นมาตราตัวสะกด เนื่องจากไม่มีพยัญชนะต่อท้าย มาตราตัวสะกดทั้งหมด 8 มาตรา แบ่งเป็นสองส่วน สะกดตรงตามมาตรา สะกดไม่ตรงตามมาตรา แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกว สะกดตรงตามมาตรา มีตัวสะกดเพียงตัวเดียว แม่กง มีงอเป็นตัวสะกด ออกเสียงงอสะกด แม่กง มีงอเป็นตัวสะกด ออกเสียงงอสะกด ลิง มะม่วง กวาง แม่กม มีมอเป็นตัวสะกด ออกเสียงมอสะกด แม่กม มีมอเป็นตัวสะกด ออกเสียงมอสะกด ผม นม ส้ม แม่เกย มียอเป็นตัวสะกด ออกเสียงยอสะกด แม่เกย มียอเป็นตัวสะกด ออกเสียงยอสะกด ยาย เนย คุย แม่เกว มีวอเป็นตัวสะกด ออกเสียงวอสะกด แม่เกย มีวอเป็นตัวสะกด ออกเสียงวอสะกด ไข่เจียว แวววาว ดาว แม่กก แม่กด แม่กล แม่กบ สะกดไม่ตรงตามมาตรา มีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัว แม่กก มีกอเป็นตัวสะกด ออกเสียงกอสะกด นกฮูก หมากรุก ผัก แม่กด มี จอ ซอ ชอ ดอ ตอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ ถอ ทอ ทอ สอ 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 เป็นตัวสะกด ออกเสียงดอสะกด แม่กด มีตอเป็นตัวสะกด ออกเสียงดอสะกด เมตตา ชีวิต สุภาษิต แม่กน มี นอ นอ ลอ ยอ ลอ รอ เป็นตัวสะกด ออกเสียงนอสะกด แม่กน มีนอเป็นตัวสะกด ออกเสียงนอสะกด หนอน ฝัน ตู้เย็น แม่กบ มี บอ ปอ พอ ฟอ พอ เป็นตัวสะกด ออกเสียงบอสะกด แม่กบ มีบอเป็นตัวสะกด ออกเสียงบอสะกด กระสอบ อาบน้ำ ประดับ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ ตัวสะกดตรงตามมาตรา สะกดไม่ตรงตามมาตรา เด็กๆ บันทึกลงในสมุดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูตอตาล ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ